แม่มีงาน ที่แม่รับค้างไว้ปีที่แล้ว ก็แจ้งบอสบิ๊กแจ้งผู้จัดการเรียบร้อยลาล่วงหน้าไว้ นะคะ แล้วก็ ไม่สบายด้วย ก็เลยยาว แต่ว่ามื้อนี้อย่าลืมนะจ๊ะ EP 94 เข้ากลุ่มนะจ๊ะ ม่วนกันแห่แน่นอนสำหรับมื้อนี้บ้านสมุนไพรจัดใหญ่ทุกครั้งนะคะ ผู้ใดอยู่ในละแวก อำเภอปักธงชัยนะคะ หน้าเวทีไม่ยอดไม่หยอไม่แย่
สวัสดีแม่ดอกรักค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนจ้า
เดี๋ยวเจอกันนะ
อย่าลืมนะจ๊ะ EP 94
นั่น
บอกเรียกไอเลย
<laughs> อย่าลืมมาซื้อบัตรกันนะคะทุกคน EP 94 นะคะใคร
จ้า เจอกันมาแรงเด้อ2 ทุ่ม 2 ทุ่มเริ่มเลย
ใช่
เลิศ
ค่ะ
นี่นะคะน้องเคส
กันเด้อพี่น้อง
<laughs> คืนนี้ได้ประมาณทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มประมาณนี้ครับผม โดยประมาณนะครับผม ขายตัวด้วยจ้าปักกี้ ขายครับขายขายขาย ขายครับขาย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 อุ้ยไม่น้ำอะไรกินหรือเปล่าในนี้เนี่ย น้ำเปล่านะฮะน้ำเปล่า นี่ค่ะคุณชินจังนะฮะ ผู้ใดอ่านของความถามของหอยท่านได้ปะ ดูสองเต้าเพื่อนละสองเต้า ทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มครับน้องกีตาร์ไม่มากับวงแล้วหรอครับมาครับแกน่าจะลาพักป่วยแกไม่สบาย ผู้ใดอ่านของความมึงกูท่านเนี่ยสู กูตอบเข้ามาตกลงหน่อยไหม กูส่งผีกูเปิดให้ Apple Watch ไปเนี่ยมันกดรวบไปแบบนี้ เหี้ยครับ แอนนี่มาเนี่ยพักกี้มาแล้วครับอย่าเต้น น้องสกาย
ตอนนี้เราเล่นที่ปักธงชัยนะครับ
บายคูเลอร์
ตอนนี้น่าจะมัน
รีบป่ะเนี่ย มันเคยได้กินเบียร์ใช่ปะ เลย
ดังยัง
เอาสิ เอาเปิดมันบอกพี่น้องเนี่ยนะขายตัวให้นะ
โอ้ย
ขายตัว
ละนอ
ขายตัวให้นะ
ฮะ
ขายตัว
สื่อซอยกันแน่พี่น้องให้ดนตรีเด้อ
1 2 3โต๊ะตึง เอาเร็ว ตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงโต๊ะตึง
เอา
นี่ดิเส้นล้ำเส้นนี่นี่อันตี
มาซื้อบัตร ซื้อบัตร ซื้อบัตร เพื่อสี่เหลี่ยม
เออ
พี่น้องซื้อซอยกันแน่ด้วยครับวันนี้เราอยู่ที่งานใหญ่ปักธงชัยงานฟรีนะครับวันนี้ผู้ใดอยู่ไกลกันมาเบิ่งฟรีเลย
นี่เห็นว่าคนขับรถ <laughs> คนขับรถเป็นเราเป็นกระเทยเด้อค่ะกระเทยเถ่า <laughs> ตัว หยอกหยอกก็ป๋า <laughs> นะคะ อันซี่เก็บนั่นยังสะดุดสู ได้ยินครูกีตาร์เมื่อวานจะมาวันนี้อาจจะมากครับผมให้เห็นเล่าเสือแล้วอาจจะขับรถมาเองนะฮะกับทีมงานเรา แง่ที่แกม ไปเด้ น้องเลโอน่าสวย อันนี้ครับสวยมากวันนี้
แต่อันนี้ก่อนเมื่อกี้
มันเป็นอย่าง
มัน
บ่เศร้าจ้า ต้องแก้
รอดูค่ะ
มึงคุยถาเบิ้งบ่เศร้าอีหลีอ่ะ โอ้คุณแน็กว่ารถกับคุณก้องมาอยู่นะฮะ
พี่น้องมากินเขาครับกินลูกชิ้นครับขอบคุณไปยังเจ๊เปิ้ลด้วยนะครับเหมา
แล้วเหมาเบิร์ดไปสัว
เบิร์ดแล้วครับ
โอ้ยสัว กะสิได้ซื้อกินเอาสัน
ก็เข้ากล่องนะครับจากเจ้าภาพ
เบิร์ดไป
กล้องบอก เหลืออยู่แต่ลูกชิ้นมันเบิร์ดแล้วนี่ได้เขามีพี่น้องไปว่าท่านเขาได้ทั้งนี้แหละ
ซิมเนี่ยซิมเนี่ย นี่นะครับผมทีมหลังบ้านเท่ากับเตรียมทานที่แล้ว คอสตูมไฟเด ไฟไปไหน คือว่าใส่ไฟ คือว่าใส่หมดนี่ โอเค ป้าสูงไม่หัดเสือ กล้วยคอสตูมโตเกียวมิวสิกเด้อ
ทำเองนะเนี่ยหนูทำเอง
ใช่ตัวละพัน แค่นี้แต่สัว นี่แอดมินเรา แอดมินโตเกียว ส่งโคไปลิงนั่น เออกับมีคนเดียวนะแอดมินน่ะมีคนเดียวนี่ละ มีคนเดียวนี่ละ <laughs> เฮ้ยเห็นคอตูมให้แอดมินเอ่ยเพิ่งตอบแชททั้งยัง เพิ่งอนุมัติ ประทับใจนะครับ อันนี้คุณบอมแบมนะคะ อันนี้แหละสู เห็นนี่อันนี้เสร็จสู อันนี้ เต้นนั่งอยู่เสร็จละ เอาเงินเต้นสกายไม่ชอบดอกมงดอกไม้โอ้แมนเต้นไฟบ่ ข่าวเบิดไป ข่าวกล้องเขาเบิดไป จบ ห้องมันเหมาะกับการซื้อกินเพราะว่าเขาประท่านขอกล้อง หิวข่าวพี่น้อง หิวข่าวครับพี่น้องเอ้ย อ๋อนี่ไงแอนนี่อยู่ในนี้ ครูจูนี่มาขึ้นวงใหญ่ไหมครับคืนนี้ไม่ได้มาครับแต่ว่ามาพรุ่งนี้เดี๋ยวอยู่ชัยภูมิครูจูนี่มาพรุ่งนี้ ครูจูนี่มาพรุ่งนี้นะคะซื้อบัตรเลยวันนี้จะดูครูจูนี่แอนนี่ เฮ็ดยัง อยู่กับไผ่ มามีคนถามหา
ทุ่มหนึ่งแล้วทุกคน สวัสดีค่ะอุ้ยหนาขึ้นเถ่าเถอะ สวัสดีค่ะ อุ้ยหน้าเทามาก เดี๋ยวจะโป๊แล้วนะคะทุกคน
เหมือนเกิดพร้อมมันอรุณเลย
วีว่าเจ้าของบอก ซื้อบัตรด้วยนะคะทุกคนค่ะ อย่าลืมซื้อบัตรด้วยค่ะเด้อ คืนนี้ตอนเต้ยลาจะเจออะไรบ้าง ก็รอชม
น้าปัญญามาขาวโอเคครับ
เอา
เสียงเวทีพร้อมแล้วนะผม รอแค่ อีกสักครู่นะครับผมพิธีบวงสรวงเสร็จแล้วก็จะเริ่มทำการแสดงกันแล้วนะครับผมตอนนี้พี่น้องเข้าตอนนี้กันมารอแล้วนะครับ เวทีตอนนี้ พร้อมแล้วนะครับ สาธุเด้อ นะครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วมื่อนี้นะ อันนี้น้องบอมนะครับกำลังซ่อมนะครับอุปกรณ์อยู่นะคะ ซ่อมค่ะ มื่อนี้เขาไปน้ำใหม่มัดเด้อมื่อนี้ น้ำใหม่มัดมื่อนี้ คุณกล้วยนะคะนี่คุณกล้วยเปรมนะคะกล้วยคอส อันนี้คุณแม่นะคะกำลังซ่อมไฟอยู่นะคะเป็นสั่งไฟเด้อพี่น้อง เป็นอะไร มันต่ออยู่ติ
บวก6คูณหาร
เกียร์ครับ ป๊อกกี้เล่นมุกเนี่ยจ้าหือ มุกผมฝังไว้หมดแล้ว แม่ฟังมุกแล้วครับ มุกยังไงบัดนี้ ผู้ใหญ่บ้านมาไหมอ๋อ ผู้ใหญ่บ้าน มาอยู่ครับ มาทุกคนครับมันนี้ยกเว้น พี่จูนี่ เอามาฮะเล่าแล้ว เล่นมุกยังดีบ้า มุกหนูไม่มีหนูฝังไว้หมดแล้ว คิดถึงบ้านมากคนโคราชกลับบ้านเด้อครับเด้อ กลับบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ห้ามเข้าห้องแต่งตัวพะนะ จะเขียนป้ายไว้นั่นดิ พื้นที่ส่วนบุคคลมาซะ
ห้ามเข้าไปแล้วอนุญาต ว่าห้ามจะเข้าไปห้ามถอดกางเกงในด้วยเนี่ย
อันแหละชอบมาก มุกนี่แหละ ซองขาวไอ้เสียสันว้าย
เนี่ย
เล่นมุกแค่นี้
เห็นมุกเนี่ย
มุกยังไงได้มุกหนึ่ง เอาเร็วๆ
มุกยังไรเฮ้ย พี่น้องเอ้ย
เอา
นั่นแหละคิดว่าท่านหรอก
คุณนายสตาร์ กล้าเล่นมุกให้เบิ้งแน่มุกหนึ่ง
เป็นไหมมุกอ่ะเป็นยังไงมุก
เอามุกตลกหรือมุก
กับมุก
มุกตลกม้วน
ฉันตอบไปแล้วว่าอันฟังมาเบิดละมุกอะ
ถ้า รักกันจริงต้องทานถ้าไม่ทานพิซซ่าจะเหมือนผี
<laughs> พี่จังพูดได้ว่าอัน
ห้า ห้าห้า
มุกอันนั้นแหมมุกนั้นอันแหม
เออ
<laughs>
ถ้า เล่นทุ่มหนึ่ง เวทีต้องเสร็จแต่ถ้าไม่เสร็จแสดงว่ายังไม่ได้เล่นต้องเล่นเวลาต่อไป นั่นแหละ
ผมว่าเมื่อยแท้ ยูรีขอมุกนะ มุกหนึ่ง เล่นมุกยังไงได้
เรื่องหัวผมคือตัดแต่เนาะบัดนี้
<laughs> ยูรีมาไหมไม่มาครับ
ยูยูมาแทน
เออ
มีแต่ฝังค่ะ
เก็บข้าง
ก็บอกแล้วว่าฟัง
มุกไม่มีค่ะมีแต่ฝัง
มันเหมือนวันนั้น
ดูได้ฟังให้หมดแล้วค่ะ
ขนาด
โอเคนะครับแบตโนสิเบิร์แล้วชั่วโมงหนึ่งพอดีนะครับ ผมกับสิขออนุญาตลงไลน์เพราะว่าแบตสิเบิร์ครับผมก็จะชาร์จแบต standby รอเตรียมถ่ายคลิปหน้าไปที่นะครับผม โอเคนะครับอย่าลืมสมัครซื้อตัวนะครับผม EP ที่ 94 นะครับผมกดลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผมรับชมได้2วันวันที่ 20 แล้วก็ 21 นะครับ ตอนนี้หนางานเราก็พร้อมแล้วไปที่ห้องก็พร้อมแล้วแสงสีเสียงพร้อมแล้ว ฝังไว้ตรงไหนฝังไว้ที่หำครับ นี่นะฮะ นี่ พร้อมแล้วนะฮะ ปาดเบิ้งพี่น้องไฟหนาไปที่ก็คือแดงแห้งก็คือ FC มาขอฮันหรือว่าคือไม่ค่อยเห็นนะฮะถ้าเห็นนะสิไม่ค่อยจะเห็น ทำไงล่ะ ปิดไฟอย่างนี้ อย่าไปดีมาครับผมดูที่อำเภอปักธงชัยนะครับผม นี่นะฮะ FC เข้ามา รอหน้าเวทีแล้วนะครับผมบางส่วนนะฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่พิธีบวงสรวงอยู่นะครับนี่ ลานกว้างขวางมากเดี๋ยวสภาเข้าจะเอารถคันหนึ่งออกเพื่อที่ก็จะกว้างขึ้นนะครับ เวทีแสงสีเสียงพร้อมแล้วงานบวงสรวงครับโรงงานบ้านสมุนไพรของแม่เปิ้ลครับ อยู่ที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ ซื้อบัตรเลยวันนี้ EP ที่ 94 รับชมทั้ง2วันวันที่ 20 แล้วก็ 21 นะครับวันนี้อยู่ที่อำเภอปักธงชัยพรุ่งนี้อยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ บ๊ายบายหนูขอลงไลฟ์ก่อนคนเยอะมากขอบคุณครับงานยังไม่เริ่มเลยคนเยอะแล้วโอเคหนูขอ